ตอนที่กูมีผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 นะกูเรียนอยู่ที่เคมบริดจ์ปี 3 ตอนนั้น กูเนี่ยทำคอนเทนต์หนึ่งคือการคอนเทนต์ชวนสาวๆไปเที่ยว 30 คน กูก็ทักไปเลยแต่ละคนมาทัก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 นะแล้วกูเนี่ยไปถ่ายนะไปถ่ายรูปว่าเอ้ยสาวคนเนี้ยกูจะทักไปแล้วนะสาวคนเนี้ยจะทักไปแล้วนะแล้วกูก็ไปโชว์ IG เขาอะลงในโซเชียลซึ่ง IG บางคนเป็น private นะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาด่ากูเยอะเหี้ยๆทุกคนอะทั้งเพื่อนเขาแล้ว community ที่เคมบริดจ์มันเป็น community ที่เล็กมากเล็กมากมีคนไม่กี่คนอยู่ที่เคมบริดจ์เรียนด้วยกันนะยิ่งเป็นคนไทยยิ่งน้อยมากๆนะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนที่กูรู้จักที่เคมบริดจ์นะรู้เรื่องนี้ ส่วนใหญ่ไม่ชอบส่วนใหญ่ก็ด่าส่วนใหญ่ก็เอาไปเมาส์บางคนโทรมาด่ากูเลย กูมีวิธีรับมือยังไงกูมีวิธีเลิก care คนอื่นยังไงกูจะมาบอกวิธีที่กูใช้ตอนนั้นและทำให้กูมีทุกวันนี้นะจ๊ะเทคนิคการเลิก care คนอื่นมึงตั้งใจฟังนะถ้ามึงเป็นหนึ่งในคนที่เฮ้ยกูอะไม่กล้าพูดหน้าชั้นเลยว่ะเฮ้ยกลัวคนอื่นจะจัดไม่กล้าโพส IG เลยว่ะกลัวคนอื่นจะมองเราไม่ดีโพส IG ต้องกลับไปดูไลค์ถ้าไลค์ไม่ดีเราต้องอาคายถ้าไลค์น้อยเราก็ต้องลบโพสนะถ้าเกิดว่ามีคนไม่ชอบเราเราก็ต้องกลัวก็คือร้องไห้มึงฟังชีวิตมึงจะดีขึ้นเยอะถ้ามึงรู้วิธีการเลิก care คนอื่นนะวันนี้กูจะมาบอก 2 เทคนิคนะจ๊ะโอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mr.Phoops Channel นะครับผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับกูเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งกูสอบ IELTS ได้ 8 ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษด้วยวิชามารต่างๆที่กูสามารถทั้งหมดในการสอบ 14 ครั้งถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียนใน IELTS กูนะ add line มาเลย990ต่อ skill เท่านั้นจ้ะ Line ID @phuphatutor ตอนนี้มีเลขม.ปลายกันด้วยนะ290 ต่อบทเท่านั้นโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะก่อนอื่นเลยนะกูจะบอกเหตุผลนิดนึงถ้าเกิดว่ามึงเลิก care คนอื่นได้ถ้ามึงเลิก care คนอื่นได้นะสิ่งที่เกิดขึ้นกับมึงคืออะไรรู้ไหมมึงจะสามารถ up skill มึงได้เร็วมาก skill ไม่ว่าจะเป็น skill อะไรก็ตาม skill การพูด skill การตัดต่อ skill การคุยกับคน skill การโพสต์ทุกอย่างมึงจะ up skill มึงได้เร็วเหี้ยเหี้ยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมึงไม่กลัวโดนจัดว่าคนอื่นจะคิดกับมึงยังไงถ้ามึงอยู่ในห้องเรียนมึงถามครูถ้ามึงกลัวเพื่อนๆจัดมึง care คนอื่นเนี่ยเพื่อนๆจะจัดมึงกูเพราะว่ากูโง่แล้วมึงก็ไม่ถามมึงก็จะไม่ได้เรียนรู้ถูกไหมแต่ถ้ามึงไม่ care มึงยกมือถามปุ๊บนั่นแหละคือมึงได้เรียนรู้มึงจะเข้าใจทันทีอ่ะ skill มึงจะเพิ่มเร็วมากมึงจะกล้าทำในหลายๆอย่างกล้าออกมาพูดหน้าชั้นกล้าออกไปคุยกับคนทำให้มึงพัฒนา skill มึงเร็วมากถ้ามึงเลิก care คนอื่น 2มึงจะรวยขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมมึงไม่ต้องไปซื้อของอวดคน หลายคนบอกว่าขอซื้อโทรศัพท์ใหม่ตลอดต้องซื้อของแบรนด์เนมกระเป๋าใหม่ทุกเดือนนะยิ่งพนักงานออฟฟิศนี่ถูกต้องเลยแม่งเป็น community ที่แบบเฮ้ยกูต้องมีอันนี้นะเอ้ยกูต้องซื้อรถนี้นะเฮ้ยก็ มึงไปซื้อ การที่มึงซื้อของพวกเหี้ยเนี่ยนะยกตัวอย่างเช่นกระเป๋าใบละ 30,000 มึงไม่ได้รวยขึ้น 30,000 นะมึงจนลง 30,000 มึงจนลง 30,000 กับกระเป๋าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ที่เอามาทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ นะ มึงจะรวยขึ้น มึงจะ skill มากขึ้นแล้วสุดท้ายมึงจะสบายใจขึ้นมึงไม่ต้องไปคิดว่า คนเขาจะคิดยังไงกับมึงอะ ถ้ามึงไปแคร์คนอื่นเยอะเกินไปมึงสมมติว่ากูอยู่ยกตัวอย่างนะกูไปเที่ยวกูอยากโพสต์รูปกับครอบครัวลง ถ้ามึงเป็นคนที่แคร์คนอื่นมึงจะคิดละไอ้เหี้ยกูดูเอ๋อป่าวะรูปนี้พ่อกูดูไม่ดีหรือเปล่าวะเฮ้ยไลค์กูน้อยหรือเปล่าวะถ้ามึงเป็นหนึ่งในคนที่คิดอย่างนั้น มึงฟังนะมึงจะสบายใจขึ้นถ้ามึงเลิกแคร์คนอื่นนะนี่คือเหตุผลที่มึงต้องเลิกแคร์คนอื่นกูบอกให้และ สิ่งที่กูกำลังจะพูดต่อไปนี้คือเทคนิคที่กูใช้ในการเลิกแคร์ คนอื่นนะจ๊ะ อ่ะเริ่มกันเลย ก่อนอื่น เทคนิคที่1อ่ะเข้าเรื่องเลยนะ เรามาดูกันเถอะว่าทำไมมึงถึงแคร์คนอื่นอ่ะกูบอกอธิบายตรงนี้นิดนึงทำไมมึงถึงแคร์คนอื่นมึงเคยเห็นพวกแบบ นักฆ่าโรคจิต ไหม นักฆ่าโรคจิต อ่ะสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหม เขาทำก็คือเขาฆ่าคนใช่ไหมนักฆ่าโรคจิตคง ไม่ดูแลคนไหนเหี้ยไม่แคร์คนอื่นเขาไม่แคร์เหี้ยอะไรเลยเขาฆ่าคนอย่างเดียวอ่ะบางทีแม่งมีระเบิดอะไรแม่งไม่สนแม่งฆ่าอย่างเดียวเหี้ย เพราะอะไรรู้ปะ เพราะเขามีปัญหา เพ <laughs> ราะเขาไม่ได้คนปกติเพราะฉะนั้นถ้ามึงเป็นหนึ่งในคนปกติมึงแคร์คนอื่นเนี่ย ปกติเว้ยมึงต้องเข้าใจก่อนว่าการที่มึงแคร์คนอื่นปกติอันนี้กูได้มาจากThe Art of Not Giving a Fuck เป็นหนังสือนะถ้ามึงแคร์คนอื่นคือมึงปกติมึงเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอ่ะ นะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมมนุษย์ไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้มนุษย์คุยกันมนุษย์ไปเที่ยวไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามึงแคร์คนอื่นมึง worry ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับมึงมันเป็นเรื่องปกตินะมึงต้องทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งมันเป็นเรื่องปกติ นะแล้วมึงไม่มีทางที่วันหนึ่งอยู่ดีๆมึงจะอยู่คนเดียวถูกไหมมึงไม่มีทางที่อยู่ดีๆกูไม่แคร์ใครถ้ามึงไม่แคร์ใครเลยในชีวิตนี้ มึงเป็นฆาตกรโรคจิตแน่นอนนะจ๊ะอ่ะคราวนี้เราจะ manage ยังไง นะมันจะมีเส้นบางๆระหว่างมึงแคร์คนอื่นกับมึงแคร์คนอื่นมากเกินไปมึงจะจัดการความ รู้สึกตรงนั้นยังไงนะ โอเคสมมติว่านี่คือมึง นี่คือเพื่อนในห้องมึง เพื่อนมีในห้องมีกี่คน ยกตัวอย่างเช่นมีอยู่30คนยกตัวอย่าง นี่กูยกตัวอย่างนะ มึงออกมาพูดหน้าชั้น สิ่งที่มึงต้องทำคืออะไร อธิบาย เป็นภาษาอังกฤษ ยกตัวอย่าง ในสมองมึงอ่ะ มึงก็อาจจะอายอาจจะเขินอาจจะบอกโอ้ยกูพูดกูกลัวจังเลยภาษาอังกฤษกูกลัวคนอื่นคิดว่ากูโง่กูกลัวครูคิดว่ากูโง่กูกลัวเพื่อน30คนของกูเนี่ยคิดว่ากูโง่ ใช่ไหมมึงก็เลยไม่กล้าออกมาพูด อันนี้กูยกตัวอย่างนะสถานการณ์หลายสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้แต่ว่าไม่เชิงนะ แต่นี่คือหนึ่งในสิ่งที่ การกลัวโดนจัดมันเหมือนโพสต์อินสตาแกรมลงไปกลัวว่าไลค์จะน้อยกลัวว่าคนจะไม่ชอบกลัวว่าคนจะดูว่าเรา นะ แต่กูจะบอกให้นะมึงไม่สามารถ ช่างแม่ง30คนนี้ได้หรอก ไม่มีทาง แต่สิ่งที่มึงทำได้คืออะไรรู้ไหม สิ่งที่มึงทำได้ก็คือและสิ่งที่กูทำคืออะไรรู้ไหม กูเลือก คนที่จะแคร์กู การที่มึงกลัวโดนจัดคือ มึงกลัวว่าเขาจะไม่แคร์มึง ไหมมึงกลัวว่าเขาจะคิดไม่ดีกับมึง ไหมมึงอยากให้เขาคิดดีๆกับมึงถูกไหมถูกต้องมึงอยากให้คน30คนคิดดีๆกับมึงอ่ะมึงทำไม่ได้หรอกมึงเครียดมึงกลัวโดนจัดสิ่งที่มึงทำคือมึง scale down มึงคิดว่าคน2คนที่เป็นเพื่อนสนิทมึงเนี่ย สนิทนะยกตัวอย่างสนิท กูอยากให้2คนเนี่ย แคร์กูคิดดีกับกู support กู มนุษย์มันต้องการคน support อยู่แล้ว เพราะนั้นกูบอกเลยนะเทคนิคที่1ทั้งหมด มึงย่อลงมาให้เหลือแค่คนกลุ่มเดียว ถ้ามึงรู้ว่ามียังไงไม่ว่ามึงจะทำผิดมึงจะทำเหี้ยอะไรก็ตามมันมีคนอยู่2คนในชีวิตมึงที่รักมึงจริงๆที่แคร์มึงจริงๆไม่ว่ามันจะเป็นเพื่อนมึงพ่อแม่มึง มันมี have your back มัน support มึงตลอด มึงรู้ไหมถ้ามึงมีอ่ะ คนอื่นแม่งไม่สำคัญเลยเว้ยคนอื่นแม่งก็เป็นแค่แบบไอ้เหี้ย ผ่านมาก็ผ่านไปกูไม่แคร์มึงหรอกกูรู้ว่ามีคนที่รักกูแล้วกูรักเขาจบ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเทคนิคที่1มึงย่อมึงอย่าไปคิดว่าทุกคนต้องชอบมึงมึงคิดว่าบางคน ชอบมึง พอ โอเคเนาะตอนที่กูมีปัญหา โหยเพื่อนด่ากูอยู่เคมบริดจ์นี่ทุกคนด่าโหยโดนด่าเต็มไปหมดเลย กูเศร้าไหมกูเศร้าแต่กูผ่านมันมาได้ยังไง กูผ่านมันมาได้เพราะว่ากูรู้ว่ามีคนที่รักกู นะคนอื่นที่ด่ากู แล้วไง กูรู้ว่ามีคนที่ have my back ตลอดเวลาอยู่แล้ว ที่เหลือช่างแม่งไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนมันก็เป็นแค่ธาตุอากาศ นะ โอเคเนาะข้อที่หนึ่ง กูเขียนไว้ให้ยศลบนะข้อที่หนึ่งนะ เลือก คน ที่ มึง อยาก ให้แคร์ แล้วทำดีกับเขาพ่อแม่มึงอยากให้เขาแคร์มึงไหมล่ะทำดีกับเขา เพื่อนสนิทมึง 2-3 คน มึงอยากให้เขาแคร์มึงไหมล่ะทำดีกับเขาแค่นั้นเอง ที่เหลือถ้ามึงเป็นเพื่อนกันมึงเป็นเพื่อนสนิทกันจริงๆกูโชคดีที่กูมีนะ กูรู้ว่า กูทำอะไรผิดหรือกูทำอะไรพลาดแม่งอยู่กับกู แม่งทำอะไรพลาดกูอยู่กับแม่ง จบ มึงไม่ต้องการใครแล้วมึงไม่ต้องการใครมาด่ามึงช่างแม่งดิไว้เหี้ยมันก็เป็นแค่คนอื่นอะนะ สองเทคนิคที่สอง มึงจำไว้เลยเหมือนกันกูเอามาจาก Art of Not Giving a Fuck หนังสือ สองคือ ถ้ามึงแคร์คนอื่นมึงจำไว้นะถ้ามึงแคร์คนอื่นถ้ามึงแคร์ คนอื่น มึงคิดถึงว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับมึง อ่ะ แสดงว่าอะไรรู้ไหมแสดงว่ามึง ไม่มี สิ่งที่ สำคัญ กว่า ให้แคร์ โอ้เจ็บเลยไหม จริง ถ้าวันนี้มึงดูคลิปกูอยู่นะตอนเนี้ยมึงดูคลิปกูอยู่ แล้วหมอโทรบอกว่ามึงเป็นมะเร็ง มึงจะแคร์อยู่ไหม มึงจะแคร์คนอื่นอยู่ไหมมึงจะแคร์ไลฟ์มึงอยู่ไหมใน IG อ่ะมึงจะแคร์เพื่อนมึงอยู่ไหมมึงพูดนู่นพูดนี่มึงจะแคร์อยู่ไหมไม่เพราะอะไรเพราะมึงมีสิ่งที่สำคัญกว่าให้มึงแคร์มึงจะต้องหายจากมะเร็งเหี้ยนี่ถูกไหม ถูกต้องหรือ มึงมีเป้าหมาย มึงมีเป้าหมายที่สำคัญกว่า การไปแคร์คนอื่นการไปนั่งว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับมึง มึงลองคิดดูดิตอนที่มึงต้องสอบอาทิตย์หน้า มึงแคร์ไหมเพื่อนมึงจะคิดยังไงกับมึงอะมึงไม่แคร์มึงต้องโอ้โห อ่ะยกเว้นคนที่เลวเปลวทุเรศซึ่งเขาคงไม่มาดูคลิปกู ซึ่งมึงต้องทำอะไรมึงโฟกัสที่การอ่านหนังสือเต็มที่มึงไม่แคร์เลยมึงปิดโทรศัพท์มึง หยุดทุกอย่างแล้วกลับมานั่งอ่านหนังสือ เพราะอะไร เพราะมึงรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่ากับชีวิตมึง ตอนที่มึงสอบเสร็จเท่านั้นแหละ ตอนที่มึงถึงคิดว่า เอ้ยเหี้ย คนอื่นแม่งจะคิดยังไงกับกูวะ กูจะโพสต์ IG ตรงนี้เลย ถูกไหม ถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นหาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วทำ หาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วทำ คนอื่นมันจะกลายเป็นแค่ ความคิดของคนอื่นมันจะกลายเป็นแค่เศษดินเศษตีนแค่นั้นเองนะ ตอนนั้นกูเครียดมาก กูโดนด่าเต็มไปหมดเลย แต่กูรู้ว่าเป้าหมายของกู กูต้องทำคอนเทนต์ กูต้องทำ YouTube ให้มันสำเร็จให้ได้ กูเลยทำต่อ ทำต่อ ทำต่อ กูมีเป้าหมายยิ่งใหญ่ กูมีเป้าหมายชัดเจน กูไม่ care คนอื่นนะ เพราะเป้าหมายของกูมันยิ่งใหญ่กว่าความคิดเห็นของคนอื่นนะจ๊ะ โอเค ใครคิดว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ring the bell ไว้ช่อง Mr.Phoops ด้วยจ้ะ แล้วก็ใครอยากเรียน IELTS กับกู 990 ต่อ skill เท่านั้น ใครอยากเรียนเลข ม.ปลายกู 290 ต่อบทเท่านั้น Line ID @phuphatutor ทักมา กดติดตามกูด้วย เจอกัน ไปแล้ว